เขื่อนเขื่อนอินเดียนะเขื่อนอินเดียนะ
นี่ สุด ของ เท้า
ที่สี่ก็คือพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อทำกาละล่วงไปนะก็ นำพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าอัฐิเนี่ยนะ นำมาประดิษฐานแล้วก็สร้างสถูปนะเขาเรียกว่าถูปารหบุคคล บุคคลที่ควรสร้างสถูปนะ ถ้านอกนั้นจะเรียกว่าเจดีย์นะเจดีย์ ที่ในเมืองสาวัตถีนะก็จะมีเจดีย์สองที่นะก็คือ เจดีย์บ้าน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะแล้วก็ใกล้ๆกันโจรยิ่งใหญ่นะเป็นโจรที่นะมีนะบริวารมากหรือว่าเป็นโจรมหาโจรผู้เดียวล่ะนะ ท่านตะคักบุรหิตว่าเป็นโจรผู้เดียวพระเจ้าค่ะนะเป็นมหาโจรผู้เดียวพระเจ้าค่ะโอ้ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าเราเลี้ยงให้ดีเนี่ยนะ ไม่มีทางที่จะเป็นโจรได้หรอกนะไม่มีทางที่จะเป็นโจรได้หรอกนะก็ด้วยความสนิทสนมนะกับท่านทัคคาปุโรหิตนะซึ่งเป็นปุโรหิตที่นะสนิทสนมกับพระเจ้าปเสนทิโกศลมากพระเจ้าปเสนทิโกศลบอก นะไม่ต้องไปฆ่าลูกตัวเองนะ เลี้ยงเขาไว้ เลี้ยงเขาไว้นั่นแหละ ปุโรหิตนั้นก็เลยตั้งชื่อให้ลูกชายตัวเองว่าไอหิงสกากุมารนะก็คือผู้ที่ไม่เบียดเบียนใครนั่นแหละนะ ไอหิงสกาเนี่ยเติบโตมานะก็ได้ไปเรียนวิชาความรู้นะที่สำนักตักศิลานะตักศิลา ปัจจุบันนี้ก็เป็นประเทศปากีสถานนะปากีสถาน ก็เรียนได้รับวิชาความรู้จากอาจารย์ก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีนะมีสติปัญญาดีนะ มีพละกำลังมากนะโดยได้เคยทำ สร้างกุศลไว้ตั้งแต่ในสมัยอดีตนะตั้งแต่สมัยอดีต อหิงสกาเนี่ยก็เลยเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ เมื่อเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ก็จะเป็นที่ไม่ชอบเป็นที่อิจฉาของเพื่อนๆนั่นเองนะ ไอ้ที่มันเก่งเกินไปนะ สมัยเลยนะไปยุยงให้อาจารย์เกลียดมันนะ ก็ด้วยความสนิทสนมนะอหิงสกาก็เลยได้เข้านอกออกในบ้านของอาจารย์นะอยู่เป็นประจำ เสมือนหนึ่งนะ เป็นญาติสนิทกันนะเป็นญาติสนิทกัน ไอ้พวกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะก็คอยยุยงตะแคงรั่วให้อาจารย์เนี่ย
ถ่ายส่วนกันแล้วคุณโยม สถานที่แสดงยมกปาฏิหาริย์
สัญลักษณ์ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แสดงยมกะปาฏิหาริย์หรือว่ายมกปาฏิหาริย์ปราบเหล่าเดรัจฉีที่นี่ แล้วก็สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนาะสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เรามานั่งตรงนี้เรานั่งตรงนี้
เป็นสถานที่พุทธเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์ ที่สาวัตถี สูงสูง
เออ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ได้เก็บมะม่วงมานะเอามาถวายพระเจ้านะพระเจ้าก็เลยให้ปลูกนะสถานที่นี้แล้วก็ต้นมะม่วงเนี่ยก็เติบโตขึ้นมานะผลิดอกออกผลนะหลังจากนั้นพระเจ้าก็แสดงยมกะปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่แสดงเป็นคู่ๆนะ หรือว่าพระองค์เนี่ยจะเสด็จยืนอยู่นะนิมิตของพระองค์นี่จะเดินจงกรมบ้างนะสีหไสยาสน์บ้างนั่งสมาธิบ้างนะท่อน้ำเนี่ย ท่อน้ำร้อนเนี่ยพุ่งออกจากพระหัตถ์ขวาเดี๋ยวเรากลับขึ้นรถแล้วเราจะไปสถานที่ต่อไป ด้านหลังนั้นที่เราเห็นในสระน้ำนะที่ปุราณกัสสปะนะอัมอายที่แสดง เห็นพระเจ้าในลักษณะนี้ก็ได้ก็
สถานที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ ใหญ่มากสูงมาก เกือบยี่สิบเมตร
ชาวบ้านจะเรียกที่นี่ว่ามะเห็ดนะมะเห็ด
กำแพงเมืองสาวัตถี
ส่วนตัวบริเวณวัดได้เรียกว่าสาเห็ดนะสาเห็ดนะ
กำแพงเมืองสาวัตถี
อันนี้ก็เป็นวัดเชนนะวัดเชนของวัด
บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี
เราต้องแยกระหว่างเจดีย์กับสถูปนะพระเจ้าได้ตรัสไว้นะบุคคลที่ทำสถูป ที่นี่เนี่ยตอนที่ขุดค้นเนี่ยก็พบเงินด้วยนะพบเงินที่บรรจุอยู่ด้านล่างด้วยเป็นเหรียญทองนะเป็นเหรียญทอง
อืมก็ต้อง
สุดท้ายก็ได้คืนมานะคืนมา การช่วยเหลือของเทวดา ที่รักษาประตูบ้านเศรษฐีเนาะ โดยเอหิภิกขุสัมปทา
บ้านองคุลิมาน
นะ แต่ด้วยเศษกรรมนะหลังจากบวชแล้วเนี่ยองคุลิมาลเนี่ยปฏิบัติได้ไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะเป็นพระอรหันต์ นะถามว่าทำไมนะถึงคนที่ฆ่าคนแล้วยังบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เป็นชาติสุดท้ายแล้วนะเป็นชาติสุดท้ายแล้วพวกนี้ก็เป็นกรรมเก่าก็คือตามฆ่ากันไปกันมา
วิหารเชตวัน
เดินเข้ามาก็จะเจอ
ตอนนี้เรียกว่าธรรมสภา ที่พระจะมา สนทนาธรรมกันตรงนี้ อานันทโค
ต้นโพพระอานนท์
ต้นโพพระนนท์
เราดูลักษณะจะเหมือนต้นโพที่พุทธคยา
ไม่เคยตายเลย
ใบก็จะเล็กๆนะมีปลายแหลมงอ ยปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆของภิกษุสงฆ์
พระวิหารเชตวันมหาวิหาร
ภิกษุสงฆ์ เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะก็ว่ากันว่า นะ ว่ากันว่าเป็นกุฏิหรือว่าเป็นวิหารที่ไว้สำหรับบูชาแต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานแน่นอนเนาะ
นี่เป็นกุฏิวิหารพระศิวลี วิหารพระศิวลี
นาวเตตาติทาวาเยมหันตานาราชกา
เก่าสมัยพระพุทธเจ้าเลย
ก็ก็ ได้การเวลาครับผม
ขุดขุดลงไปลึกมากเลยประมาณ
สองพันกว่าปีแล้วนะครับผม
เกือบ สามสี่ เมตร
ก็ นะสถานที่ในในพุทธสถานหรือว่าวัดในทุกที่ที่อยู่ในศาสนาพุทธ
วิหารเชตวัน กุฏิพานนท์ นี่กุฏิพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ๆกัน นี่กุฏิพระพุทธเจ้า อยู่ที่ตรงนี้สิบเก้าพรรษา กุฏิพระพุทธเจ้า ตรงนี้กุฏิพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน พระพุทธเจ้าของเราอยู่ตรงนี้ สิบเก้าพรรษาที่พระวิหารเชตวันแห่งนี้ นี่ก็รอบๆนั่นกุฏิของพระอานนท์ นู่นเป็น มหาวิหาร ด้านนนเป็นธรรมสภา ที่เราแปลหนังสือจะเจอบ่อย ประชุมกันในธรรมสภา พุทธเจ้าอยู่ตรงนี้สิบเก้าพรรษาวิหารเชตวัน